การย้อนศรเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์มีกระบะมีรถเก๋งนะครับนะรถไถนาแต่ว่าภาพต่อไปนี้นะครับเป็นรถพ่วงฮะ รถบรรทุกพ่วงนี่ย้อนศร ย้อนศรกลับมาเนี่ยเกือบที่จะไปชนรถชาวบ้าน สุดท้ายเขาไปตามจับไว้ได้อ้างว่านี่นะครับเบลอและก็นอนน้อยอ่ามาแล้วนี่เห็นไหมนี่นะครับบรรทุกพ่วงนะครับเนี่ยมาใหญ่เลยอยู่ที่ที่ถนนเทพรัตน์บางนาตราดนี่นะครับอยู่ที่บางปะกงเนี่ยหลังเกิดเหตุอ้าวเขาก็ไปแจ้งอ่าแล้วก็ตำรวจก็มานะครับเป็นรถพ่วงสีขาวเนี่ยทะเบียนระยองเปิดไฟฉุกเฉินขับย้อนศรอยู่เขาเรียกให้จอดเลยมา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 ยังไงไปยังไงนี่นะครับคนขับชื่อว่านายกฤษดาวงละครครับอายุสามสิบสี่ปีอยู่ในอาการเบลอๆให้การผิดผิดถูกๆในตอนแรกบอกว่ากำลังจะไปส่งของที่จังหวัดระยองแต่ภายหลังบอกว่าจะไปส่งที่จังหวัดนนทบุรีเอายังไงกันแน่จะไปไหนกันแน่เนี่ยเขาถามนะครับทีนี้เขาเจ้าตัวบอกว่าไม่รู้จะไปทางไหนประกอบกับตัวเขาเนี่ยทำงานทุกวันพักผ่อนน้อยมีอาการเบลอๆไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเออนี่ไปไม่ถูกว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยขับย้อนศรมาและก็ยิ้มเจือนๆว่าไม่รู้ผมขับย้อนศรมาได้ยังไงนะพี่ว่าอย่างนั้นเออนี่งงงตัวเองอยู่ขอโทษผู้ใช้ทางว่าอย่างนั้นส่วนแฟนสาวที่นั่งมาด้วยก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้ไปจอดรถนอนที่ปั๊มน้ำมันเลี่ยงเมืองชลบุรีกระทั่งช่วงหกโมงเช้าก็ขับมาตามทางปกติเพื่อจะไปส่งสินค้าที่จังหวัดนนทบุรีพอมาถึงถนนเทพรัตน์บางนาตราดเป็นช่วงที่ต้องเบี่ยงระหว่างเลนคู่ขนานเข้าไปในเลนทางด่วนจากนั้นก็ไม่ทราบว่าย้อนศรเนี่ยยังไงมันก็เลยมาอยู่ในสภาพนี้ย้อนมาสภาพนี้ก็เลยตกใจไปไหนต่อก็ไม่ได้ก็เลยจอดนะฮะอ้าวฟังสักครู่นะครับฟังแฟนของคนขับรถพ่วงหน่อย
อ่า
เออตอนแรกหนูคิดว่ารถยางแตกหนูก็ถามว่าจะย้อนจะย้อนกลับมาทำอะไรจะย้อนกลับมาเพื่อมาป่ายางเหรอหรือว่ายังไงถามแล้วเขาก็ไม่ตอบถามแล้วเขาก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบเลย
เออแล้วเหมือนเขาเบอร์เหมือนเขาแบบว่าเขาเขาไม่แน่นอนแต่พี่
อ้าว
แล้วเมื่อกี้บอกว่าโทรให้โทรหาน้องสาวบอกไม่ต้องโทรปล่อยตายตรงนี้แหละอ้าว
เฮ้ยเขาบอกจะไประยอง
ไประยองที่ไหนพี่ไปปากเกร็ดเนี่ย
ภรรยาของคนขับนี่นะครับเนี่ยตอนที่สามีเนี่ยนะฮะขับย้อนศรมาเธอก็พยายามที่จะท้วงนะฮะพยายามที่จะบอกนะฮะสามีกลับมาบอกว่าเดี๋ยวกูก็ตายแล้วเออเดี๋ยวทำให้เธอได้ตกใจหนักเข้าไปใหญ่ว่าอย่างนั้นสุดท้ายก็เอาตัวไปโรงพักเปรียบเทียบปรับตามข้อกฎหมายกันต่อไปครับ